ผักกระเดา
สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพาลงทงลงทาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง หากบหาเขียดหาปูหาปลาหาหอยเนาะค่ะเนาะมา พอแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับผม สวัสดีวันที่15ครับธันวาคม66อ้าวตัวแรกแหกหมานครับมื้อนี้พี่น้อง
กบหมีกบหมอบ
แม่นหลังจากมื้อวานนี่แตกสวดๆมื้อนี้เงียบเหงาจักหน่อย แต่ว่าสองคนกับมวนกับหมานได้คือเก่า
อยากอยู่เงียบๆเพียงเราสองคน เห็นบ่
เห็นครับ จับ ตัวแรกแหกหมานมาแล้วพี่น้อง
มาเด้อมาพอได้กิโลหนึ่งกับพ่อดอก
อ๋อ โอ้
อุ้ย
คือบ่เนาะหันว่ากิโลหนึ่งนี่เนาะ
ห้อยหยังโอ้ห้อยกระปุก
มื้อนี้
เห็ดอีหมื่นหลายอยู่
ให้ตัวเดียวนี่ล่ะ
นะ
แม่น
ยังหามันเป็นคู่คือ กระตึก
อุ้ยนั่นกบหลายอีหลี
โอ้ยกบหยังจัง
กบต้อม อันนั้นเขาเอิ้นว่ากบต้อมครับ
ตอมก็ตอมโพตอมโพ
นั่นแหละ ถ้
อยู่ก็อยู่เป็นคู่เป็นขี่แหม
าต้อมแล้วก็เป็นจั่งซั้นล่ะกบ อยู่นำกันกองกันเอเล่เลยล่ะ
เขียดอีหมูแล้วสองตู้สามตู้
ฮะ ไปตามไปลุ้นกันครับพี่น้อง
แต้มที่สอง
แต้มที่สองครับ
ถุงมือข้างหนึ่งกำไว้
นี่ งมเอาในน้ำล้นล่ะ
นี่
เอาพอเท้าๆครับพี่น้องงามอยู่อุ้ยห่วยตรงอยู่ตัวล่ะ
ไงอยู่
เออ
นี่
เว้ย นกกันชัดๆกันนะ พอได้ปนพอได้เหลียวแรง อย่าโดดแห้งหลายมันสิเมื่อย
เนาะ นอนพากันนอน
บ่ได้บ่
โอ้ยได้
ได้บ่ตัวที่สามครับพี่น้อง
นี่
โอ้เฉียดฉิว
เฉียดฉิวเลย
เฉียดฉิวโอ้ย
หมดท่านได้ใส่ถุงมือกำลังว่าสิใส่
เมียน
โอ้
ก็ใส่ตัวที่สองไปว่างหันไหมพี่น้องแล้วก็ล่องเกียร์มึงนี่อยู่ใกล้ๆกันนี่นี่มองนี่
อยู่ไกลๆ
นี่ถัดมานี่ประมาณเม็ดหนึ่งนี่เอา
ป้ากระไดเด้อค่ะบ่ได้ทายป้าเข็งหน่อย
เมียน
จักสิได้เอาบ่ดอกปล่อยลูกสาไผเนาะ
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวคืดมึงก่อนใจเย็น เอาสามแต้มแล้วครับพี่น้องไปเรื่อยๆมื้อนี้เมฆหลายอยู่ก็สิบดแน่แดดแน่บดแน่ครับ นี่ ใครอยู่เมฆมื้อนี้ก็ได้
ขันน้ำหนามไปแน่ ขันน้ำหนามไปแน่ โอ้หน่วยใหญ่
โอ้บักตาล
โอ้นั่นโตใหญ่
นั่นได้บักตาลเน่าหั่นว่ะ
ใส่ถุงมือก่อน ได้ จับได้พอดี
ผมเชียร์แล้วมันไปพุ่นเลย แต้มที่สี่ครับพี่น้องโอ้โหโอ้โห
โอ้ย ตีลม
ว้า ฮ่า
ใส่ปน
ก็บ่เห็นโตเหลียวเนาะเห็นเป็นอัน
มันสิอยู่ใกล้ๆน้ำแล้วมัน
ขี้ตมเนาะ
ตอเฟืองมันสูง
ฮะ ใส่ถุงใส่ครับพี่น้อง ถือไปโดนบ่ได้ดิ เมื่อยๆจังซี่นิ้วมืออ่อนนี่ กบนี่ดันเทียเดียวนี่หลุดมือปุ๊ด
โตซ้ำนี่นึง ซ้ำใดมัน
บ้า นี่ละตัวซ้ำนี่ละสำคัญ
แห้ง นานแล้ว กำขึ้นมายังโมหูว่ากบได
ต้องรุ่นครับพี่น้อง
เห็นตาเหลือกๆค่ะเบิ่งเด้อ
นะอุ้ยตาเหลือกปะนะ
นั่น
น่า อุ้ยตัวซ้ำเขียดโมนี่ละ เอา
นั่น
หาแล้วครับ
ว้าย
ว้ายอุ้ย
ว้ายว้าย อุ้ยอีกตัวหนึ่งไดนั่น
อุ้ย
อุ้ย โอ้ยอยู่นี่แหละหนูใส่คู่ก่อน
อุ้ยน้ำเลิกได้นี่ เร็วๆแล้วเพิ่นดูดไปไว้คือหยังนี่เด้ อุ้ยช็อตเด็ดเลยว่าหันพี่น้อง
โอ้ย
เห็นกันเห็นบ่เห็นซ้ำบ่บุ
จับ
กล้องผมจับท่านบ่บุ
บางเถื่อ กับบ่นี่เด้
คิดว่าเห็นอยู่ดอกแวบๆ
โอ้ยบ่น่าใจห่อนเปิดเลย นั่น
ว่าแล้วมันนี่มองนี่บ่มีแล้วดินี่ พุ่นละพุ่นละเข้าไปข้างในพุ่นละ
ดักก่อน
ต้องไปดักข้างหน้า เอารอลุ้นกันครับพี่น้อง ฮะเดี๋ยวขออนุญาตลุย ยองซอยกันก่อนครับ แม่นหยังคือปาดแห้งแท้
มา
แม่นโตมาหันวะ
คนละโต
น่ะ
เบิ่ง นี่
ปลา
ปาดปะโอ้
โก ปลาโกใหญ่พี่น้อง
ย ยอก่อน เดี๋ยวต้องเอาย่างออกมาอีกเลยนี่ ปาดตัวหนึ่งป่นอิ่มแกงอิ่ม
ไว้ปนยังไหนต้มเนี่ย
ต้มซดน้ำร้อนๆ แทนกบหน่อย
คุ้มเลยได้ปลาคอตัวนี้คุ้มกบตัวว่างหันไปใช้กระสร้างเพิ่น
เปิดคือ
บ่เป็นหยัง
นอนอาหาดอยู่
ได้ทดแทนกันถือว่าคุ้มค่าเลยครับว่ากัน
คันแม่นเจ้าพ่อเจ้าคือสิตื่น
ตื่นแล้ว
สิได้เลียบ่บุกระสอน
บ่ได้เลียแล้วเลียทับพี่เอาก็ได้นอกจากกับฝาหม้อนั่น
แล่นเลยเจ็กก่อน
เลียลงไป
อันจักป่าจักอีหยัง ก็สิแล่น
ก็สิตื่นกันทั้งคนทั้งปลาแหล้วพี่น้อง ปลาก็สิไปทางดู อิหยังล่ะ
นี่ อีกตัวหนึ่ง
เอาอีกแล้วอุ้ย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 
นั่น
นี่ลงไปไปไปบ่ไกลไปบ่ไกล นั่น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  คือเขามองหันเนาะ
มันวอนมันวอน
นะเขามองหันก็เรียบร้อยแล้วบ่ว่าแต่ปลาว่าแต่กบว่าแต่เขียด
ว่าจะคนกูแหละ
เรียบร้อยอุ้ยนั่น
มันบ่เหงา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยตัวนี้มึนเติบตัวนี้มึนเติบ มึนเติบมึนเติบตัวนี้ บ้า
มันก็จะมัดเก่งกว่าอีแม่แท้
จักหน่อยเกินไปตัวนี้
อุ้ยโย โย
อุ้ย
โยโยโย
อุ้ยคักเติบอยู่หมอนี่ อุ้ยช็อตยาวๆช็อตนี้คุ้มค่าเลยพี่น้อง
อันนี้เขาบงอันนี้ละมึง
ไว้บ่ว่าแล้ว
โย
เอ้อ
หูบ่เหงื่อมันออก
เฮ้ย
นี่ แม่งอีหยัง แม่งอีหยังวะ
ยุ่งบ่
บ่ไข่ๆยุ่งแต่บ่แม่น
น่ะ
มันเหม็นไอ้นั่นเหม็นขี้ต้ม
เหม็นขี้ต้มมือเหม็นขี้ตะเล่
เหม็นขี้ต้มน้ำหนาเนาะก็
เปะอู้ยอีพอ
โอ้ก็ต่อเครื่องมันตัก แต่เสาะตาสั่น ให้ มิด
รุ่นลองไหม
ไปเถอะเราลง อ่ะเตะออกจากไง
น้ำเอาจนได้แล้ว
อุ้ย
อุ้ยเกิดขี้ตม แกงน้ำเนี่ย
นี่ โอ้ยกินกับปู หมานยางขากหมานยางตึก โอ้ย
โอนเติน พอได้ประหยัดค่ากับเขาครับพี่น้อง ประหยัด5 บาท10 บาทก็ถือว่าประหยัดซอยได้หลายอยู่ แม่น เป็นหยังอ่ะ
โอ้โอ้
จะบอกแล้วว่าปลาคออีกอ่ะ
นี่
หลุดมือ
สีดีนะรู้ทั้งคู่
ปลาคอใส่ งามงามงามเลยล่ะ3 ตัวครับพี่น้อง
เอา
เอียง เอาเอียง
กบคือมัดอยู่น้ำคู่
เนี่ย ก็สิออกซั่นตัว
บ่มัดไว้อยู่
อย่าว่า
เอ้าก็มัดไว้อยู่อย่างดีบ่มีหัว
นะ
แสดงว่าโตที่เต้นหนีจากเมื่อเฮือนกับเฮา
ติ
เออ
โดดเขาอีก
มันก็เลยมาหาคู่
โดดเขาอีก
เออโดดมาอีกแม่
อย่าให้ได้เปิดเฟื่องต้องเอากระคูมาตั้งไว้โดดลงกระคูด้วยใหญ่ด้วยใหญ่ด้วยใหญ่นั่น
นี่แหละบ่แน่อีหลี ก็มัดอย่างดีได้
น่ะ แม่นบ่
งงดีนี่
เอากระทั่งถือว่าเป็นดวงดีครับมันโดดลงกระคูก็ถือว่าฟุกทนละ อีกแล้วครับได้อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ดูดมาหาอยู่น้ำขา แสดงว่า อยากไปนำ
ปลาคอ ครับ
พอต้มแล้วได้สดน้ำตาเหลือกตาล้านแล้วค่ะพี่น้อง
โอ้ย
ได้เป่ากระซ้อนแล้วบัดนี้
ว่าแล้วต้มก็สิได้สดน้ำแล้วเนาะ
โอ้ยอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเต็ม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าปลาดินี่ ใจเย็นใจเย็น
หมาน
แน่ กบสิลอยโดดออกนะ ปาด ตรงเลยพี่น้อง
หูดไว้
ตรงเลยครับ นั่นเห็นว่า
ว้าย ก็ห่อนซ้ำกันกับสตึก
แม่นใครแน่มีลม อุ้ยเฮ้ยดากออก
นะ หยุ่มมาอยู่
นะ ถอดตากไว้อัน ปลายต้นกระเดานี่เปียง
แล้วไปถอดใส่แน่ บีบหยุมหยุมขี้ต้มแหม นี่หยุมได้โกบพอดีนี่
ป้า
เอ้ย นี่
นี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นว่าคนสิหมานกำขี้ตมก็เป็นกบ
นี่
อุ้ย
เมื่อวานกำขี้กล้วยยังเป็นกบ
กำใบไม้คือว่าเป็นเงินเนี่ย เขาท่าเขาท่าอยู่พี่น้อง อ่ะมันหมานเมื่อยๆม่วนๆคือเก่าครับมาสองคนกับม่วนคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง
แรงแล้ว
แม่น
ลาแล้ว
เออ พุ่นล่ะครับรอปรึกษากันอีกก่อนหันจะได้ ร่วมทีมออลสตาร์
โอ้ยคนแหน่เพิ่นก็อยากไล่หูเนาะ
แม่น
เออจักสิว่าจังได
ก็
คนแหน่เพิ่น
หลากหลายอารมณ์ครับ
แม่น
แต่ผู้ไปหากับผู้ไปหานี่ม่วนแน่นอนล่ะ
ก็บางเทื่อเนาะ ก็ต้องพบปะกันแหน่จังซี่เพิ่นไปหาเฮาเฮาไปหาเพิ่นจังซี่นะ
แม่น แม่นครับ ผมว่าโอกาสแบบนี้หายากแล้วก็
มิตรไมตรี
ไปนำกันหลายๆคนจังซี่แล้วหาเอานำกัน ถ่ายนำกันนี่ ผมว่าบ่มี
มิตรไมตรีค่ะถือว่าเป็น
ก็บ่อยากว่าหลายดอกถ้าเป็นอื่นก็เพิ่นก็หาไผหามันนั่นล่ะแต่ว่ากลุ่มพวกผมเป็นจังซี่ครับบ่งบอกถึงมิตรภาพ
มันก็มีมีตติ้งแน่
แม่นมิตรภาพเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมอาชีพพี่น้อง ที่รักกัน
ขี้ต้มเล่นขี้ต้มต้มเหนียว
นะ
นัวแต่กรบ
แม่นเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันครับผม หาได้ยากอยู่ เอาอีกแล้ว
นี่
ปลาคอครับวันนี้
มัน
ปา
ได้ต้มได้ป่น โอ้ย รู้สึกวินล่ะ
ใส่ไว้ เพราะว่าแล้วแดดร้อนๆ สมพอกับพอเด้อเฮา
เอาอีกบ่องนี้น้อยๆ หนึ่ง
แม่น
ไป
นี่ครับนี่ อีกสองหม่องสามหม่องนี่ เคลียร์อีกจัก 10 นาทีก่อน เพื่อได้กบอีกจักสามตัว ใส่ไว้ พอละมั้ง สุดละ
สุดแล้ว พอแล้ว
พอแล้วครับ พอแล้ว
พอได้กินได้อยากอยู่ครับพี่น้อง
แม่น เอา แกงน้ำจักหน่อย
อู้ น้ำบ่เป็นตาแกง
ไปล้างเฮือนก็ได้
แต่ว่ากะได้น้ำนี่แหละ อุ้ย หมานตรงๆ เลย
เว้ย บ่แม่นน้อยๆ แล้วพี่น้อง
ไปแล้ว เดี๋ยวให้ข่อยนั่งก่อน
นั่งเซาเมื่อยจักหน่อย
เออ ลาไปก่อนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เป็นกำลังใจโดยดีเสมอมาครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ